ครับ อุปกรณ์ในการแกะตัว Hotel Lock 9828 นะครับผมก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 2.5 ครับ 1 ตัวในการไขครับผม แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์ 2 ครับในการไขกุญแจครับผม แล้วก็ไขควง 4 แฉกครับวิธีการแกะครับผมหันมาด้านหลังครับ ยกฝาสไลด์รางถ่านขึ้น แล้วก็ถอดฝาสไลด์รางถ่านด้านล่างออก จะเห็นช่องไขหกเหลี่ยมนะครับผมทำการไขหกเหลี่ยมครับผม แล้วก็ไขหกเหลี่ยมตัวที่ 2 ด้านล่างครับผม เราทำการดึงน็อตทั้ง2ตัวออกมาแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ดึง cover หลังออกมาได้ครับผม ใน cover หลังครับสังเกตดูครับผมจะมีสาย cover รางถ่านอยู่นะครับผมเราก็ทำการกดและปลดล็อกสายครับผม นี่ครับกดตรงนี้ครับมีชิปดึงแล้วจะดึงตรงนี้ออกมาได้ นะครับผมแล้วก็ดึงตัวสลักออกครับผม สลัก2ตัวด้านหน้าครับผม ทำการเปิดฝาออกมา ถอดสายสลัก บอร์ดออกครับผม โอเคครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าถ้าบอร์ดเสียนะครับผมวิธีการเปลี่ยนบอร์ดก็ ไขน็อต4แฉก2ตัวนี้ออกมาครับผม1 2ตัวนี้ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะยกบอร์ดออกแล้วก็บอร์ดตัวใหม่มาใส่ครับผมแล้วก็ยึดน็อตลงไปเหมือนเดิม ครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนไส้ครับผม ใช้หกเหลี่ยมเบอร์2ครับผม หันมาด้านหลังด้านในประตู ตรงเบ้ากุญแจครับผมตัวนี้นะครับผม เบ้ากุญแจจะมีน็อตหกเหลี่ยมยึดอยู่ครับผม แล้วก็ทำการไขน็อตออกมาครับผม เมื่อเราทำการไขน็อตกุญแจครับผมเนี่ยครับน็อตจะเป็นอย่างนี้นะครับผม น็อตยึดกุญแจครับผมก็จะมี2ตัวครับผม คือมีตัวซ้ายนะครับแล้วก็ คือมีตัวซ้ายนะครับผมซ้ายฝั่งนี้แล้วก็ขวาฝั่งนี้เมื่อคลายน็อตยึดกุญแจออกเสร็จแล้วครับผมสังเกตดูครับ ด้านหน้าเราก็จะดึงออกมาได้นะครับผมนี่คือเบ้ากุญแจครับผมถ้าเกิดว่าไส้เสียครับวิธีการเปลี่ยนไส้ครับผมก็ถอดเพจตรงนี้ออกมานะครับผมถ้าเกิดเปลี่ยนบอร์ดถอดแค่นั้นครับผมโดยที่ไม่ต้องถอดไส้แต่ว่าถ้าเกิดไส้เสียครับก็ทำการไขไส้ออกมาครับผม ก็เป็นไขควงสี่แฉกตัวนี้ออกมานะครับผมขันน็อต2ตัวออกมาก็จะกลายเป็นเพจออกมานะครับเสร็จแล้วตัวนี้ครับจะมีน็อตยึดตัวไส้อีก2ตัวครับผมคือตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านล่างครับผม เมื่อทำการไขเสร็จแล้วครับเราจะดึงไส้ตัวนี้ออกมาได้นะครับผม นะครับวิธีการเปลี่ยนไส้ก็เอาไส้ใหม่มาใส่ครับผมโดยการต้องดูนะครับผมว่าไส้ที่เอามาใส่ต้องตัวเดือยต้องหันไปทางเดียวกันนะครับอันนี้เป็นมือจับขวาก็ต้องหันไปทางขวานะครับไส้ต้องใช้เหมือนกันครับวิธีการยึดก็เอาไส้ใหม่ใส่เข้าไปครับผมเหมือนเดิมครับใช้น็อต4แฉกครับผม ยึดตัวไส้เหมือนเดิม